เลด็พา,มาเมลิกมากินข้านอ,อกบ้านเอาติดปั้นมานำมาเมลิกลูกปั้นตัวยังฮะปั้นตัวยังเกาเป็นหวลำพงแมนัเบอนน้องเป็นหวันนนหวลำโพงพม,ม่นอนสะพานหรอลูก่นนห,นนนนหนอนสะพานาางงนนอนสะพานหมีรอเปิดหน้า ไม่เห็นหนา it, so so mm ้าหน้าบุญมีวะบุมีมาเอาตัวบุญมีมาเอามีมาเอาตัวบุญมาเอาตัวสีแดงแล้วมีญมาเอาตัวสีแดงตัวสีแดงลูกเอาไปปนกันเลยดิพ่อลูกเอาไปปนนี่ตัวสีแดงเห็นบ่าลูกเอาไปปนกันแล้วเพราะว่าจะไปปนกันตัวสีแดงนี่วะอืมน้ำห้าแสนบาทดูจ้ะ จะเห็นยังไหลายลูกพี่นะตอนนี้คนมทำข้าวแสนหวานสดชื่นบ่สดชื่นบ่รสสดชื่นพอกินใช่มพ่อกนด้พ่อพนะพอกินน้ากเลยเอน้าไ้กินหน้ามกขอูนะพ็กินแน่ม่เออมี ันมีอยากได้เกมมุนกูนะเกมมุนกูเกมมุนกูอยู่งานลูกเล่ยนม่ได้อยู่นี่มีนะของขมีก็มีนะโดยโดยขอเขามีก็มีนะยอยากเรียนเกมละโดยโดย